มาค่ะเด็กๆเข้านอนนะคะ ไหนจุ๊บหน่อย <laughs> เดี๋ยวมาดูบรรยากาศแต่ละตัวแต่ละข้อเขานอนกันนะคะ นี่จ้า อันนี้ไม่ใช่แฝดสามนะ เป็นลูกเดี่ยว แต่เด็กแฝด เป็นลูกของแม่เจ็ด <laughs> เอานอนแองแมงอยู่ <laughs> นี่จ้า ปูให้เขานอนทุกคืนนะคะ จะปูตอนเย็นตอนเช้าก็เก็บขึ้น เดี๋ยวมาดูมุมอื่นกัน นี่จ้า เต็มรางเลย อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ที่จริงตะกร้าก็ต้องเก็บออกนะคะ แต่พอดีเห็นเขานอน ก็เลยปล่อยให้เขานอน นี่จ้า <laughs> มีสองใบ ตะกร้าสองใบ แล้วก็อีกแฝดหนึ่งอยู่นี่นะคะ ที่นอนแองแมงเมื่อกี้เขาก็ลุกเองได้อยู่นะคะ แต่ยังลุกเดินไม่ได้ แต่ก็ยังดีขึ้นมากแล้วค่ะ ที่พยุงหัวขึ้นได้แบบนี้นะคะ นี่อีกสองแม่ สถานะตั้งครรภ์ทั้งคู่นะคะ อันนี้อีกคู่หนึ่งจ้า ลูกสาวยังไม่หย่านม แต่ดูแม่น่าจะตั้งครรภ์แล้วนะคะ อันนี้อีกคู่หนึ่ง คอดำนี่จะเป็นลูกสาวนะคะ แต่ตัวเท่าแม่แล้วนะคะ มานอนหัวมุดรางอาหารอยู่ อันนี้ตัวป่วน ตัวมึน ตัวดื้อ แต่ไม่ดุ เพราะถ้าดุสู้แม่คือไม้เรียวแม่ในมือสั่น ไม่ต้องมอง ทุกครั้งที่พาเขาขึ้นมานอนก็จะต้องเล่นกับเขาก่อนนะคะ ก็เหมือนเช็คเขาไปด้วยในตัว สุขภาพดีไหม เป็นยังไงบ้าง สถานะใกล้คลอดสองแม่นี้นะคะ ปึ๊บ อาจจะลุกทำไม นี่จ้ะ พ่อก็พ่อสายนี่แหละที่ถ่ายเมื่อกี้นะคะ ลูกสาวเขาก็โตแล้วนะคะ นู่นนอนบนรางมุมสุดอะค่ะ ลูกสาวของแม่นี้ ส่วนนี้เขาก็มีลูกชายนะ สวยเหมือนกัน แต่ลูกชายอยู่ดีก็ล้มลุกไม่ขึ้นเลย แต่ตอนนี้น้องไปสวรรค์แล้วไปเป็นเทวดาตัวน้อยๆแล้วนะคะ คุณแม่ก็เลยต้องตั้งครรภ์ใหม่ แก้เหงา ในคอกก็จะมี 1 2 3 4 5 คอก แล้วก็อันนี้คือปล่อยนอนข้างนอก นอนข้างนอกจะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 7 สาว แล้วก็เบบีอีก 2 ตัว อันนี้โตแล้วแต่ออกมารวมกับเพื่อนข้างนอกไม่ได้ เพราะว่าซื้อเข้ามาทีหลังเพื่อน ก็จะโดนรังแกหน่อยนะคะ ในตัวของแม่เขา แล้วพอคลอดมีลูกก็ลูกก็โดนรังแกอีก ซาแนนผสม ส่วนแม่ลูกนี้ก็โดนรังแกด้วย แล้วก็รังแกตัวเด็กด้วย ส่วนพ่อสายนั้นก็ต้องอยู่ในคอกนะคะ ถ้าเอาออกมาก็คือวิ่งกันทั้งคืน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน อันนี้สถานะแม่ลูกอ่อน <laughs> เชื่อนะคะ จับได้ นี่ไม่จับเลย <laughs> มันเขี้ยวมันเขี้ยว ไม่กลัว อันนี้แม่ช็อกโก้นอนยืนเฝ้าลูกนี่ค่ะลูกเขา แต่อันนี้เป็นลูกสาวคนโต อันนี้ลูกสาวคนเล็ก แต่ตอนนี้ลูกสาวคนโตก็สถานะตั้งครรภ์ แต่แม่เขาก็ชนนะคะ ไม่ให้เข้าใกล้ ไม่ให้ลูกสาวคนโตเข้าใกล้แล้วไล่ชน ส่วนลมหนาวหนูตัวนี้ แม่เขาก็คือนี่นะคะ มองหน้าอยู่ อันนี้พี่องุ่นลูกสาวคนโตของแม่เจ็ดที่ป่วยอยู่ในคอกนะคะ ที่จริงเขามีแฝดพี่ตัวผู้แต่ปล่อยไปแล้ว ลมหนาวจ๋า ไหนแม่เปิดไฟดิ <laughs> นี่นะคะ หมดสภาพเพราะปล่อยลงแปลง ทำไมนอนคอพับแบบนี้ล่ะลูก <laughs> พี่นานา อ้าว นอนลงมาท่านี้แล้ว เดี๋ยวต้องไปจับขึ้นนะคะ ลมแรงมาก ก็มีผ้าสแลนนะคะ บังลมให้เขา ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ขึ้นมาบนคอกก็จะอุ่น แต่ถ้าลงไปข้างล่างเนี่ย โอ้ย หนาว <laughs> วันนี้พามาส่งเด็กๆเข้านอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ